ตีบอลใดตีน้องจะบอลใดตีว่าแจมนาผ้าเท่าบ่อยากเอาไปเป็นครูเฮ้ยแต่ปูญาเจ้าแหงเท่ายังเอาไว้ถ้าอยู่เฮือนเจ้าคือบ่ขาพ่อกับแม่เจ้าถิ่มรวดข้าจะตีว่ากันเท่า พี่ไพฑูรย์เอ๋ยตีว่าแจมนาผ้าน้องนี่หูพางหายให้ตีพอพญาแทนแน่นเอ๋ยแน่นจองลงมาปั้นตีบอลใดตีน้องจะบอลใดตีว่าแจมนาผ้าน้องนี่กายาเศร้าบาดเวลาแฟนมา น้องยังยิ้มได้ไหล เลือน บ่เห็นมีบอนเปื่อนบอนใดแท้เจ้าวางใด พี่ไพฑูรย์เอ้ยผู้บ่าวก่อนได้
ว่ามันเจ้าได้พ่อเนื้อคู่เลย
เออผู้บ่าวก่อนท่านนั้นเลยสามคนเขาจองไปแล้ว อุ้ยนั่นแกเขาจะได้เบิดบ้านคนสามคนเขาจองเรา
เอาบ่ละติ
เอาเบิดแล้ว <laughs> พี่ไพฑูรย์เอ๋ยคันสิตีว่าแจมนาภาเป็นห่างยกคอยสิเตอร์เห็นเอาพ่อสู พี่ไพฑูรย์เอ๋ยคันสิตีว่าแจมนาภาเป็นแม่ห้างนั่นผู้บ่าวข่อยมาแล้วนั่น <laughs> ว่าจะไหนน้อพ่อ บ่ได้ได้ได้เอาสอยเจ้ายังไม่ข่อยไปไกลเด้อข่อยน้ำหยาดบ่เด้
ขอใส่เด้อเอี้ย ซอยซอยนกที่เพียงขาเลี้ยงไว้หอยสี่คนจอยเป็นผักเขียงเป่าปอกปอกนี่ก็ซอย
ซอยซอยล่ะพี่น้องฟังซอยลูกซ้ายแผกสั่งซอยบ่จงจูงแขนล่องทงเอาไปสีตากแดดกันนะ <laughs> จังสิก็มาซอย
ปาด เพื่อโหดแท้ให้ซอยแล้วไม่สั่ง ซอยซอย ไม่ใหญ่ท่าขมิ้นพ่อใหญ่เอิกเหลียงนี่ก็ซอย
คอยซอยต่อพ้นซื้อดอกอ้ายใจเย็นๆปีไพฑูรย์ตีบอลไหนตีน้องเจ้าบอลใด เดี๋ยวสอสิยาวดอกพอค่อยกิบ พี่ไพฑูรย์เอ๋ย ตีว่าแจมนาภาเป็นแม่ห้างห้างมีสาเหตุอยู่ดอกอ้าย บ้านใดบ่มีแม่ห้างบ้านนั้นเป็นปอบเป็นตัว ขอเสียงแม่ห้างหน่อยเร็ว นั่นจะว่าหน่อยมือหึง ไปบ้านใดกะหลายบ้านข่อยห้างแต่ว่าหก อืม เป็นแม่ห้างมีสาเหตุห้างจังหนึ่งห้างดอกสะเลเต ผัวพาเพปล่อยเมียเป็นห้างห้างจังหนึ่งห้างดอกกระเจียวเมียหีเขี้ยวแลนน้ำไส้สู่ห้างจังหนึ่งห้างดอกกระดันเมียหาเล่นการพนันบ่ตาวคืนมาบ้าน ผู้จังหนึ่งไปพอเขาสั่นให้โลเสด็จพูดน่ะว้ายคนยังเมื่อไปเอกเป็นสายขาใส่เพชรไผ่แข้งหรือมันไผ่สี่สิบเงิน มันดำมีหรือมันสายให้โลคอยนอนนั่นนอนนั่น ก๊อกล็อกเสน่ ก๊อกล็อกซีตั้มพนาวา ซีตั้มพนะซีตั้มไปซีตั้มมามันก็เหมือนเป็นตัว เล่นไปเล่นมามันแจ้งสุดตัวขัวมาขวก ขวกหลังเท้าเท้าเท้า เจ้ามาตั้งแต่หัวคำว่ามันจะได้ซีสอบหรอบอก ศูนย์กว่าถอกร้อง ศอกหลังศอกท้องปั๊บ อย่าสมาเบาแบบนี้เด้อืมเจ้าสิมาเบาหยังแบบนี้เอิ้นข่อยยังข่อยกำลังเสียจากคนเสียบ่เสียเสียเสีย บ่ บ่มันเหล้าเบียร์เด้ข่อยบ่ได้โฆษณาเหล้าเบียร์ พอตั้งแต่ว่าจังสัน ไปหยังเอิ้นไปหยังไปซ้ำเศร้าจนมันสวยแล้วเขาบ่ซ้ำเลยว่าไปหนึ่งเขากินนั่นเขาหนึ่งชื่อแตกก็เป็นบอกนะ ผัวเลยป่านี่อันนี้เขาเอิ้นว่าห้างดอกกระดันเมียหาเล่นการพนันบ่เตาคืนมาบ้านห้างจะหนึ่งห้างดอกกระดันง่าห้างคือสาวแจ่มนภาห้างย้อนอยากห้างอยากมีห้างย้อนอยากดีอยากได้มีแต่ไปหาลำมีแต่ไปหาลองหาเงินเลี้ยงลูกซอยผัวนั้นคอยบ่ได้ น่ะถ้าคุณหูใจบ่ได้ชีวิตนะวะ ผัวนั้นคอยบ่ได้ มันหนีซ้ำกะว่าเป็นละพี่ไพทุนเด้อเออเออเออน้อง
ย่ำเจ้าสิไปล่ำเจ้าก็บ่ใส่ตู้เย็นไว้ถาเราเนาะ
นี่เราก็เอิ้นว่า ห้างมีสาเหตุ จังว่าเจ้าสนใจแนวใดห้างผู้เจ้าหนึ่งห้างดอกกระเจียวแม่นบ่ล่ะเพราะฉะนั้นแล้วจะจะไปแค่อาจารย์คำเพิงเราจังสี่เป็นแม่ห้างดีก็เป็นแม่หมายตัวเจมนะผ้าคันเป็นแม่หมายผู้ว่ามาไกลปั๊บอุ้ยว่าสั่นเพิ่นกระซิบกันเด้ มึงเฮ็ดประกันเราไปปะนะ แม่หมายอีนี่ตายเราสอง อีผู้หนึ่งจังสิพามึงกะบอกว่า มันมีเฮ้ยจะไปว่าจังสั่นเขาก็เห็นน้ำเขา เขาบอกว่ามึงเฮ็ดประกันเราไปนั่นแม่หมาย แต่ว่าแม่ห้างบันกระเจิดแล้วเนาะ ผ่านมาเท่าใดก็บ่รู้บ่ตายบ่ตายไม่ตาป่าละหาตื่มค่ะบ่ตาย
เดี๋ยวเดี๋ยวยางไม่กันนะว่าหันยางกันนะ
เอาเขาไปยางเถิดเถิดที่เนาะ สะบัดก้นจังหน่อยให้ท่ายให้ท่าย
ขันยางสิเขาว่าคนที่หน่อย
<laughs> เขาเอิ้นว่ายางสะบัดท่ายให้ท่าย เดี๋ยวเดี๋ยวขอจะบอกให้ฟัง โอ้ยจะยางดูละพอจิดา เพราะฉะนั้นแล้วมันเป็นสิเป็นจังว่าเป็นแม่ห้างดียามมาแรงมากกันคิดฮอดผัวมันบอกพอกระย่างไปมาผัวเขาเอ้ยพอคอยลาดเมื่อแรงนี่ขันเจ้าจะว่าไปเฮือนเด้อข่อยจะลงกรุงเทพมืออื่นข่อยจะไปหาผัวไหมหาผัวไหม ผัวได้ยินแต่สั่นกับไปตัว เอาปลาไปพร้อมเหล้าพักไปนั่งไปปนป่ากินเอาไปเอามาอยู่น้ำกันจ่อยเป็นแม่ห้างดีก็เป็นแม่ใหม่เพราะฉะนั้นแล้วอาจารย์คำเกิงแล้วว่าจังซี่ลาธรรมดาดอกน้อพ่อแม่น้อง ลาธรรมดาดอกเป็นแม่ห้างผัวห่างว่างป่าธรรมดาดอกคนเฮาบ่ฮักกันกับป่าได้สายห่างหรือสายหมางน้อย บ่ว่าสายใดบ่ได้มาสายปี ธรรมดาดอกคนเฮาบ่ฮักกันกับป่าได้ จากกันไปคนทีไปมีแฟนคนละทีแต่ผู้ผัวตายนี่ตี บางมือมีตั้งแต่เสาบางมือมีตั้งแต่เสาบางมือได้นางอ้อย อดสาเด้งไม่เด้งอดสาเลี้ยงลูกน้อยซ้ำพ่อไม่ใจมีหวัง อย่าเฝ้าสั่งกันเด้งบัดหาเจอผู้สาว ห่าง เป็นแม่ห่างก็บ่แค่